ชีวิตก็มีแต่เพื่อนเพื่อน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเหมือนมีการไปให้กำลัง
เอ
ใจ
ให้กำลังจงให้กำลังใจใช่มันคือการแสดงความยินด
อ อ๋อ
ี
ตอนนี้พี่บอก
การแสดง
ไม่ใช่มันคือการแสดงความยินดีครับผมใช่คือมันมีโอกาสว่าเนื่องในโอกาสที่
อ๋อ
พูดถึงคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พูดถึงปางกัญญ์ณรัณนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับคือมันก็เป็นการที่เราแบบไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วคือเหมือนเขาเนี่ยก็มาแสดงความยินดีกับคืนเราอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
เออ อ๋อ แล้วรู้ใช่ไหมว่าคน
โฟกัสเราอยู่
ทุกคนบนโลกเนี้ยเขาเชียร์
คืออะรู้
รู้ใช่ไหม
ใช่รู้แต่คือเราก็รู้สึกว่ามันก็คือเราทำไปเพราะเราอยากจะแสดงความยินดีจริงๆอะครับคือ
เออ อ๋อ
ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีคือเป็นวันหนึ่งที่เห็นไหมว่างานแรกที่โอบแบบไปแสดงความยินดีกับเขาโอบก็อยากแสดงความยินดีกับเขาต่อไปเรื่อย
เออ เออ
แล้วแฟนคลับเชียร์มันมีเคิร์ฟไหมเคิร์ฟตาม
ๆหัดเคิร์มเลยเหรอ
เคิร์ฟเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่ามันก็แบบ
เออ
มันก็ สนิทกันมากขึ้น
เราสองคนคุยกันไหมอะโอบ
เอายเลยขนาดไหนครับ
อะไรนะครับ
เราสองคนคุยกันไหมอะเรื่องนี้
คือถ้าจะใช้คำว่าคนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโอบแค่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปแบบไปให้ความสำคัญหรือไปให้คำนิยามอะไรแบบนั้นมากกว่าคือรู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้น
ถามถึงว่า
คุยที่มีข่าวอ่ะ
คุยกันเรื่องประเด็นเนี้ย
อ๋อ
คุยไหม
ประเด็นนี้ประเด็นที่คน
คุย
เอ
เชียร์เนี่ย
คุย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 
อ
แล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาก็บอกว่า ก็ ดีๆนะพรุ่งนี้พี่ๆต้องเจอเขานี่
เออ
ครับผม
รู้คิวงานแล้ว
ไม่ได้เตรียมกัน
แต่ก็รู้
ไม่ได้เตรียมกัน
แต่ก็รู้คิวงานนะ
แต่ก็รู้คิวงานเขาเหมือนกัน
รู้คิว แต่ทำไมรู้คิวงานเขาล่ะ
ครับ รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปงานเดียวกันพรุ่งนี้โอมีโอกาสเจอเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีงานก่อน
อ๋อ ยืนคู่กันเลยไหมล่ะพวกเนี้ย
ใช่แล้ว ไม่เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยงานคือโอไปแฟชั่นโชว์พรุ่งนี้ใช่ตอนกลางคืน
อ๋อ อ๋อ มัน
มันเป็นเพราะว่าแรงเชียร์กับแรงส่งที่มันเลยทำให้เราทั้งสองคนแบบมีการคุยกันมาก
ใช่มันก็หมายถึงว่าพอมันมีเรื่องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่แบบว่าได้คุยกันมากขึ้นได้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ความรู้สึกก็ดีกันขึ้นเรื่อย
ก็ปกติครับปกติครับปกติ
อย่างก่อนหน้านี้ดอกไม้ปริศนาอะค่ะที่เขา
ๆกะกะโอ้
ปริศนา
อืม
ที่ลูกโป่งอ่ะหลายคนโฟกัสว่าเป็นฟางที่ส่งมาให้เราแต่เรา
เออ
คือเอาจริงๆแล้วโอก็รู้ว่าทุกคนรู้แหละว่าเป็นใครแต่ว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนามเพราะฉะนั้นอ่ะโอก็ตอบได้แค่ว่าตามนั้นครับ
อ๋อ
ก็คือ
เขานั่นแหละ
เราหมายถึงเขาใช่ไหม
อันนี้โอไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนาม
ตอนนี้ต้อง แล้วเราไปถามเขาไหมครับว่าแบบไม่ประสงค์ออกนามคนนั้นคือเธอหรือเปล่า
ผมว่าพรุ่งนี้พี่ๆน่าจะได้คำตอบ
โอเคอ่ะงั้นพี่ขอคำตอบแล้วเราไปแสดงความยินดีกับเขาเขาเอาไปปลูกไหม
เขาเอาไปปลูกไหมปัจจุบันนี้เขายังถามผมเลยว่าต้นไม้เขายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ใช่โอก็บอกว่าแม่ดูแลเรียบร้อย
ต้นไม้นั้นก็เติบโตงดงามดี
เออ เออทำไม
เหงื่อแตกเลย
เอาไงต้นไม้เติบโตงดงามดีที่เขามาให้วัน
ทำไม
เติบโตงดงามดีครับผมใช่
นั้น อ่าเออ
ทำไม บางคนก็ให้ดอกไม้แต่บางทีเราให้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
คือ ด้วยความที่เราแบบว่าเหมือนไปสู่รู้มาว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรารู้ใจเขาหมดเหมือนกันนะ
เราไม่ได้รู้ใจพี่คือปกติเนี่ยตอนช่
ก็คือเพื่อนไง
วงโควิดเนี่ยคือเขาอ่ะก็แบบว่าปลูกต้นไม้ลงไอจีทุกคนเห็นทุกคนเห็น
เติมแต่งคำว่าเพื่อน
เออ
ตอนนี้เราให้นิยามสถานะว่าอะไร
ก็เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้น
อืม
เป็นพี่น้องกันที่สนิทกันมากขึ้น
เออ
อย่างความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสเลื่อนไหมคะจาก
มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น
มัน
เพื่อนคุยกันอย่างเงี้ย
โอ้ย
นี่อะไร
คือจริงๆแล้วโอบอยากจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ คือโอบอะบอกว่าอยากจะพูดว่าคือความรักในครั้งนี้คือหรือว่าอะไรตรงนี้คือโอบเปิดใจหมดแล้วนะคือวันโอบคือเคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหม
เออ เออ
อืม
วันนี้พร้อมแล้ว
เออ
เออ
แต่ว่าคือโอบอะไม่ได้อยากจะมานั่งแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องแบบรีบหรือว่าเร่งรัดอะไรประมาณนี้คือโอบรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็เหมือน
อืม
ใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ
เออ
simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พร้อมแล้วเขา
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่เราคุยอยู่นะตอนนี้ใช่ไหมครับ
เออ
เป็นสนิทคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็หนูบอกว่าหนูพร้อมแล้ว
อ่า อ่า
จริงๆแล้วเราก็มีเพื่อนหลายคนใช่เราก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าไม่ได้แบบอยากจะต้องมาแบบจำกัดหรือว่านิยามว่าเอ้ยคนนี้สนิทพิเศษคนนี้แบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยโอบเจพี่ต่ออะไรก็สนิทกัน
แต่เขาเป็น first choice ไหมโอ้
อ๋อ
เขาเป็น first choice เลยเหรอ
first choice
ไม่คือ
เราพร้อมแล้วไง
โอ้โหยิงกันตรงขนาดนี้เหรอ
เออ
first choice ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับ
อ่าคุณ
ตัวเลือก
คืออย่างที่บอก
ไม่ใช่ตัวเลือกแรกสิคนแรกที่เรานึกถึงที่เป็น
เออ เออ
คน
สถานะแบบ
คนแรกที่เราอยากจะปรึกษาด้วย
เอ อ
โหยจริงๆแล้วอ่ะเราอย่างที่บอกครับมันคือการที่เราจะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นนะเรามีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเรื่องนี้ไปปรึกษาใครมากกว่าอะไร
บอก
คุยกันทุกวันไหมคะ
เงี้ย เราปรึกษาคนเยอะอะไรนะครับ เราก็ปรึกษาเขาหมายถึงว่าเรื่องแบบว่าเรื่องเพลงเรื่องศิลปินคือเราเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นแบบหมายถึงว่าในช่วงที่เราเติบโตเป็นศิลปินในยุคแบบเดียวกันก็คือปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้องถามว่าคุยกันทุกวันไหมครับ
คุยกันทุกวันไหมไม่ได้คุยกันทุกวันครับน้อยครับผมใช่
เออ
แต่ว่าแฟนคลับเชียร์แล้วเพื่อนๆในแก๊งอะเขามีเชียร์ไหมว่าเออลองดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือ
เอาเลย
พี่เจเหรอครับอย่างพี่เจเนี่ยพี่เจก็บอกว่าถ้าพี่โอบมีความสุขพี่เจก็มีความสุขเหมือนกัน
เออเขาชอบคุณพี่ปา
แล้วตอนนี้โอบมีความสุขไหม
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy มากครับ
โอ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy สุดๆ
้
เออ
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมครับที่จะได้ถาม
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมอันนี้แล้วแต่พี่ๆกรุณาเลยครับ
หรอถ้าเกิดพี่ถามว่าเลื่อนสถานะเป็นแฟนได้เลยไหมครับ
เออ โอ
โอ้โห
้
เอางั้นเลยเหรอ
เยอะไปหรอ
อย่าถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขาแบบว่าแบบอึกอักที่จะตอบเดี๋ยวเขาจะอึดอัดหรือเปล่า
แต่เขาก็บอกว่านิทานความรักเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เออ
อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงโอบก็ได้นะ
อ่า
เฮ้ย
ใช่เขาอาจจะไม่ได้หมายถึง ขยับยังไงครับ
อ่าขยับใกล้คิดคือ
ไม่อยากสถานะ
ไม่ได้ถึงขยับสถานะคือเราก็รู้สึกว่า
เป็น the best friend คนเดียว
เราก็รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างงี้
เออเราบอกว่าพอแล้ว
แต่ไม่แต่เห็น
รู้สึกแบบโอ้โหร้อนรุ่มไปหมดเลยตอนเนี้ย
แต่เห็นใช่ไหมมีคนแซวอ่ะว่าแบบ
คือตอนเนี้ย เห็นอ่าน feedback อยู่ตลอด
มี
ไม่
มีอะไรนะ
ชื่ออ่ะ
ครับ
ชื่อฟางเหมือนกัน
ชื่อ
ฟาง
เออ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับผม
เออ เป็นการเรียนรู้ครั้งใหม่
เรียนรู้เลยเหรอ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ได้ถึงขั้นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นมีเรื่องให้เจอกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ระยะเวลาที่รู้จักกันประมาณกี่เดือนหรือยังไงคะประมาณแบบประมาณ
ระยะเวลารู้จัก กี่เดือนครับ
หลักเดือนหลักปี
โอ้ยจริงๆโอบรู้จักเขาตั้งแต่เขาแบบว่ามาเล่น MV ให้โอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้จักในฐานะเพื่อนสนิทอะกี่เดือน
ไม่ได้อยากไปพูดเรื่องเพื่อนสนิทสิหมายถึงว่าเราก็รู้สึก
ก็หนูบอกเองอะว่า
รู้จักกันในถึงคือโอบบอกว่าสนิทกันมากขึ้น
อ่า
ก็คือแบบว่าเป็นพี่สาวที่แบบรู้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเรื่องให้ปรึกษา
ได้เขียนว่าเป็นเพื่อนสนิทเนาะ
ใช่ก็คือแบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้กล้าไปถามเขาอะไรเพราะว่าเรากลัวเขางอแบบเรากลัวเขานอยอะไรอย่างเงี้ย
แบบไม่สบายใจ
ใช่คือเราก็รู้สึกว่าหมายถึงเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ครับคือเราก็อยากจะหมายถึงว่าเราก็แค่ให้กำลังใจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เขามีวิธีการแก้ปัญหาในเวของเขาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็น่าจะตอบพี่ๆเอง
แต่ว่าเขาโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
เขาโอเคขึ้นเขาโอเคขึ้น